อ้วนมากเลยอะ เออใช่
ถ้าใครได้ดูคลิปนี้แล้วอยากจะมีช่องทางอาชีพนะเป็นช่องทางอาชีพไปด้วยกันนะครับ PP Food Story แล้วก็ร้านครูภาพไก่ยอหรือไก่ยอครูภาพนะก็อันนี้เป็น guideline นะครับทุกคน เราจะมีการชุบแป้งลงไป แล้วต้องคอยตักพวกนี้ออกเลยใช่ไหม
ต้องเอากากออกก่อนค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไหม้นะคะ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวไหม้น้ำมันจะดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม
กากไหม้แล้วก็จะมันไม่สวยด้วยค่ะ
อ๋อกากไหมไม่สวย อย่างนี้ขายกากไหมเนี่ย
กากทานได้นะคะ
เอาจริงนะบางทีผมเคยเห็นมีคนขอกาก
ใช่ค่ะกากทานได้นะคะ
อันนี้เดี๋ยวต้องกลับด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มือใหม่ใช้เวลานานไหมครับกว่าจะทอดกระทะหนึ่ง
ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเรายังไม่ชินเหมือนเขาไม่ชินเหมือนต้นตำรับเขา
ใช้เวลานะ <laughs> แต่เรามาอยู่ร้านต้นตำรับนะ
<laughs> เรามาอยู่
600 ชิ้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่มืดก็หมดแล้วครับเนี่ย
อันนี้ถุงสุดท้ายแล้วค่ะ
ถุงสุดท้าย
ใช่ใช่
ถุงสุดท้ายแล้ว เอาหกชิ้นเนาะ ได้ได้เดี๋ยวเก็บให้
เอาสุดท้ายให้ก็ได้
ได้ได้
เอาแบบทอด
ผมอึ้งเลยอันนี้ถุงสุดท้าย
เพิ่งจะ6 โมง
เพิ่ง
6 โมงไหม
ยังไม่ 6 โมง
เพิ่งจะหกโมง
5 โมงกว่า
ตายแล้ว
<laughs> ลูกค้า วันนี้ ตายแล้ว
ตายแล้วได้กินไหม
หมดจริงนะไม่เหลือแล้วนะ
หมดไม่มีแล้วค่ะ
ไม่เหลือตรงไหนแล้วนะ
สุดท้ายแล้ว
อะไรนะ
หมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมดแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
หมดแล้ว
600วันนี้
600 2 ชั่วโมง
ค่ะ
ถึงไหมไม่ถึงดีนะ
ไม่ถึงนะ
แม่ของพี่ฟ้าหกชิ้น
มาประมาณสัก4 6 4โมงเย็น600วันนี้ 600
ถ้าเพิ่มมาได้ปะ ค่ะ ถ้าพี่ฟ้าจะเพิ่มมาสั่งมาได้
ไม่ได้หายใช่ไหมลูก
ได้ แต่ว่าบอก
เดี๋ยว หาดูหายไหม กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ PP Food Story นะครับ วันนี้มีโอกาสได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสาขาต้นตำรับหรือว่าสาขาต้นฉบับเลยนะครับแม่แบบของไก่ยอครูภาพเลยนะครับวันนี้ก็มีนะครับมีการเรียกว่าเอา คนใหม่นะมา train เพื่อที่จะเป็นคนช่วยนะครับ บางทีทางด้านครูภาพอาจจะไม่ว่างมีการที่จะต้องไปสอนนะครับ แล้วก็ไป train นะครับสำหรับสาขาใหม่ๆนะครับ แล้วก็ไปสอนอาชีพให้กับหลายๆคนนะครับ ก็เลยเอาพี่สาวเอามา train เลยนะ ถ้าเกิดว่าใครมาตลาดนี้ตลาดมีนบุรีนะ ไม่เจอหน้าครูภาพก็ดูป้ายเอาแล้วเป็นร้านไก่ยอใช่เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกรรมวิธีในการทำนะสำหรับครูภาพแล้วก็คนใหม่นะ ว่าฝีมือเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตามเข้าไปดูพร้อมๆกันได้เลยครับ
ทอดสองอันนะคะ ว่าทำไมตอนนั้นกิน
<laughs>
พอติดใจแล้วหายไปไหนไม่รู้ว่าไม่กินละไม่รู้ว่าไม่ขายแล้ว
เดิน เดินสายออกอีเวนต์นะครับ <laughs>
อ๋อ ขายไก่ทอดขายอะไรมาหลายอย่าง ชำนาญกว่า เนี่ยจะให้ หน้าร้านมีผู้ชายคนแล้วก็สาว
ครับผม
เดี๋ยวจะถ่ายรูปมาให้ดู
อือหือ ห้าใช่ไหมครับห้าแล้วให้ ครับ
คุณตามาจากไหนครับเนี่ย
ผม
ครับ
อยู่แถวไอ้นิมิตใหม่เนี่ย
อ๋อนิมิตใหม่นะก็ แต่มารถติดเหมือนกันเนาะ
โอ้
ไม่ไกลแต่รถติด
ของคุณผู้หญิงทอด3ครับแยกน้ำจิ้มเลยเนาะ
ครับผมสักครู่ครับให้ไปสองถุงครับ
ทอด 3แยกน้ำจิ้มครับ
อ๋อครับผม ครับ
ขอไอ้ที่จิ้มมีหรือเปล่า
5 ชิ้น
นะครับ
มาสามอันครับ
เออครับ
ทอด3แยกน้ำจิ้มครับ
ครับผมสักครู่ครับ
แล้วนี่ก็
5อัน
คุยกับแฟนผมได้เลยครับ คุยกับแฟนผมได้เลยครับ
แล้ว
อันนี้แยกน้ำจิ้มนะครับสาม
เดินเข้าไปถามได้เลย
ครับ
นะครับ
ครับได้
ถ้าน้อยๆถ้าน้อยๆขายน้อยๆเนี่ย
ถ้าอยู่ใกล้ๆก็ง่ายอยู่ครับ
ใกล้ๆ
ครับอยู่ถึงนิมิตใหม่มันใกล้อยู่
ครับผมขอบคุณครับ อีกชิ้นนะครับ
5ค่ะ
ห้านะครับ
ของพี่ผู้หญิง5ชิ้นครับ
ครับผมได้ครับ
แฟนทำงานง่ายเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs>
พี่ผู้ชายเขาเล่นของง่ายอ่ะ เขายืนขายตรงนั้นอ่ะเอาทิ้งความกดดันให้แฟน
ใช่ ใช่ ทำหน้าที่กดดัน ทำหน้า
เร็ว
<laughs> เร็ว
เร็วเร่งเลยเดี๋ยวกลับบ้านก่อนเถอะ
เดี๋ยวเจอแน่
<laughs> เจอแน่
ค้าก็น่ารักยืนรอ
นี่นะสวยงามนะ อย่าว่าแต่เข่าเลยพี่ยังตัดไม่ทันถ้าเยอะตัดงี้ไม่ทันนะพี่
ไก่ยอนึ่งไก่ยอทอดครับ
ถ้ากระทอดทันตัดไม่ทันนะแบบเนี้ย
สั่นไปหมด
ผมก็หัดตัดเหมือนกัน
สองคนนะต่อไปสองคนไหนจะน้ำจิ้มด้วยไหนจะผักด้วย พี่หัวเราะขำก็ไปเถอะ <laughs> ขำไปเถอะตอนนี้ <laughs> อีก
เมื่อวานแกเครียด
ใช่ไหม
เครียดตั้งแต่แรกแกบอกเอ๊ะจะออกจากงานแล้วจะแบบจะขายดีไหม
อืม
ไปไปมามาคือพอมาเมื่อวานขายเมื่อวานเอ๊ะเราจะทำยังไงจะขายให้ทัน
เออ
เครียดเหมือนกัน
คนเยอะไปหรือไงฮะ
คนเยอะแล้วกลัวเครียดค่ะคุณลุง
คนเยอะ <laughs> คนเยอะเลยนะคุณลุง เดินเข้ามาถามทางนี้นะ
ได้แล้วได้มา
ได้แล้วได้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็โยนความเครียดไปให้แฟนพี่บ้าง
อันได้ไหม อะไรกันเดี๋ยววิดีโอก็ขึ้นเลยค่ะ
เรื่องการดูสีนี่ความชำนาญเลยนะ
ประสบการณ์เอา
ประสบการณ์เอา
ถ้าเกิดสมมติว่ามันนั่นน่ะมันจะพอข้างในไม่สุกมันจะกรอบแป๊บเดียว
นุ่มนุ่มนุ่มในกรอบนอกกรอบ
ได้ได้ละ
นุ่มนะ
นอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในครับเป็นทุเรียนหมอนทอง
อ่า
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยน้องคนนี้นะวันที่ผมมาทำคลิปใหม่ๆว่าขายได้2
อ่า
วัน 3 วันใช่ไหมวันนั้นก็เกรง
จริง
เหมือนกันนะเกรงลูกค้าเยอะ
ลูกค้าเยอะตกใจเอาเลยเอาขึ้น
ตอนนี้ฉลุยแล้วลงปุ๊บรู้ปั๊บเลยว่าจะสุกตอนไหน
อ่ะ
ก็ต้องมายืนดูแล้ว
อ่ะ
คุณตาต้องมายืนดู <laughs> คุณตาคือคนแถวนี้นะ
ครับ ไม่อะคนที่อื่นก็
เอาขึ้นหมดเลยใช่ไหมคะ
คนที่
เดี๋ยวจะมาซื้อ
อ๋อจะมาซื้อ
ได้หมดเลยใช่ไหมคะได้หมดเลย
ด้วยแล้วก็จะมาดูด้วย
อีกนิดนึงค่ะ
จะมาดูด้วย
ชิ้นเท่าไหร่ครับ
10 บาทค่ะ
<laughs> ชิ้นละ 10 บาทเองครับ
เดี๋ยว
มีแบบนี้ด้วยนะมีแบบนึ่งด้วย
เอา
แบบนึ่งก็มี
เอาทอด3 ชิ้นนึ่ง นึ่งนึ่ง มีนึ่งด้วยเหรอ
มีนึ่งด้วยครับ นึ่งอยู่นู่นน่ะข้างหน้านู่นนะครับ
เอาทอด3 ชิ้นนึ่งชิ้นหนึ่ง ต้องไปซื้อต่อแถวข้างหน้าไงครับ
ถ้าอย่างนี้ได้หมดแล้วค่ะ ตักอะไรตักขึ้นได้เลยค่ะ
ขออนุญาตนะคะเอาขึ้นได้เลยค่ะ
แล้วคุณตาแกเพิ่งไปต่อแถวแล้วเมื่อไหร่จะได้อ่ะ
<laughs> นี่ก็เอาไปขาย
ตายแล้วลูกค้า
อันนี้ก็
จ่ายแล้วลูกค้า
จะไปขายเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายที่ไหนครับ
รับอยู่แล้วค่ะ
เขารับไปขายอยู่แล้ว
อ๋อรับไปขาย
ก็คือน้องฟ้าไม่ได้ซื้อแฟรนไชส์แต่น้องฟ้าเอาไปขายทำงานด้วย
อ๋อ อ๋อทำงานด้วย
แล้วก็เอาเวลาว่างของการทำงาน
คือรับไปขายสดหรือไปทอด
เอาไปทอดเนี่ยค่ะ
เอาไป
ทอดแบบนี้เลยทำแบบนี้เลย
ใช่ใช่
นานหรือยังครับ
2 เดือนแล้วไหม
ได้แล้วค่ะได้ 2 เดือนแล้ว
ประมาณ 2 เดือนประมาณ2 เดือนแล้ว
ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
โอเคใช่ไหมอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
แปลกด้วย
ขยันมาก แปลกด้วย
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 ขยันมาก ทำงานประจำด้วยขายด้วย
ทำสั่งน้องมุกไว้เรียบร้อยละ
นี่นะก็มาดูนะครับ
ที่บ้าน
ใครไปยืนแทนคุณตาได้ไหมเนี่ย <laughs> คุณตายังรอเลย
จะได้กินไหมเนี่ย
ช่วยช่วยช่วย ลุมสองแล้วนะ
ไม่ไหวเราไม่ไหวเหนื่อยแรงงาน เดี๋ยวให้ช่วงจังหวะใกล้ๆปลายปีก่อน ใช่ใช่ ความจะออกจากงาน
4ชิ้นแยกครับ
ครับ ได้ครับผม
ชิ้นแยกครับ
เอา5ชิ้นเอาที่เขาสั่งไว้ 5ชิ้น
5ชิ้น
อันนี้ขายอะไรครับเนี่ย
ครับ
ขายไก่ยอ
เกียครับ
เขาไม่ได้ขายกระบะใช่ไหม
ทอด
ขอบคุณครับ
ไม่มีวางแล้วอ่ะ
ไม่ทันนะครับ
ไม่ทันไม่ทันนะรอหน่อยครับลูกค้าครับของอร่อย
อ่า
ได้กินทุกคนนะ
ได้ครับ
ใกล้แล้วค่ะรอสักครู่นะคะ
รอสักครู่ครับน้ำจิ้มแยกอ๋อนี่เป็นไหนแบบนึ่ง
แบบนึ่งครับแบบนึ่ง
ราคาเดียวกันเนาะ
ราคาเดียวกันครับของแท่งหมูยอ
คาเดียวครับ
แบบนึ่งเนี่ยมันคือตรงกลางของที่เป็นแท่งกลมใช่ไหมเพราะว่าแท่งกลมเนี่ยมันได้สามส่วนมีข้างสองข้างแล้วก็เป็นตรงกลางเอามานึ่ง
ไอ้ไก่
ส่วนที่เป็นทอดอ่ะคือเป็นด้านข้าง ก็ราคาเดียวกัน กรอกน้ำจิ้มแบบนี้เลยนะ
ครับ
มีถุงซิปถุงซีลอย่างดีนะครับ ไม้เดียวให้ถุงนี้ไหมเนี่ย
ก็ สองสองเอ1 ถึง 4ครับให้ถุง1 ถึง 3ถ้า 4ก็ให้2
อ๋อ นะครับ
สี่ขึ้นไปให้2ถุงครับ
นึกว่าไม้เดียวให้ถุงขนาดนี้
<laughs>
น้ำจิ้มอร่อยมาก
ก็ให้ ครับ
นึ่งสองทอดสองนะครับ
นี่น้ำจิ้มมากันเป็นนี่เลยเป็น กะละมังเลยนะ เดี๋ยวผักต้องเตรียมมาขึ้นใหม่แล้วหมดแล้ว
แยกน้ำจิ้มไหมพี่
ค่ะ
ครับ อันที่สองนะครับสี่ครับ
แยกครับ
ขอบคุณครับ
ว่าตอนนี้ยังเปิดรับอยู่ไหมสำหรับคนที่จะไปขาย
ก็ยังเปิดรับอยู่ค่ะ
เปิดรับอยู่ไหวเหรอ
ก็ตอนนี้คือคัดเหมือนกันก็คือว่าเอาคนที่แบบเขาพร้อมจริงๆ
พร้อมจริงๆใช่ไหม
ใช่ลุยจริงๆบางคนแบบว่าเขาอาจจะอยากแค่ทำงานเสริมถ้าเสริมเราก็ให้ซื้อสินค้าเราได้ทุกอย่างไม่จำเป็นต้องซื้อแฟรนไชส์นะคะ
อ๋อ อืม
เรามีไก่ยอขายมีน้ำจิ้มขายมีแป้งขายแต่ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะทำเป็นอาชีพบางคนแบบเขาอยากออกจากงานอย่างพี่สาวเนี่ยเขาจะออกจากงานเขาก็แบบอยากทำเลยเขาก็ลงมาทำเต็มตัวนี่เลิกงานปุ๊บก็วิ่งมาฝึกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วยังไงเขาจะไปขายที่ใหม่หรือมายึดกิจการตรงนี้
มายึดกิจการตรงนี้ <laughs> แต่เดี๋ยวก็คงมาด้วยกันนะคะเพราะว่า
มายึดกิจการตรงนี้เลย มาเอาแบบลูกค้ามีแล้วเงี้ยนะ
มีแล้วค่ะอันนี้
ไม่ต้องเริ่มเลย
ไม่ต้องเริ่มอันนี้ให้พี่สาวเขาทำต่อ
เขาปูไว้ให้แล้วค่ะ
เออแต่ไม่เป็นไรสาขาอื่นก็ไปหาตลาดใช่ไหม
หาตลาด
วันเดียวก็ขายได้แล้ว เท่าที่ไปดูกันมาหลายสาขาเนี่ยสรุปว่าวันเดียวเนี่ยขายได้เลย
ได้แล้วแต่ ค่ะส่วนใหญ่ก็คือเดี๋ยวครูภาพจะลงไปช่วยทุกครั้งทุกคนที่แบบว่าเขาเปิดร้านเพราะว่าวันแรกก็จะอย่างเงี้ยค่ะเมื่อวานนี้มาแล้วตื่นเต้นคือแบบลูกค้าเยอะแล้วตกใจ
นะ อืม อืม <laughs> วันนี้ก็ดูดิ
หยิบผิดหยิบถูกอะไรอย่างเงี้ย
หยิบผิดหยิบถูกเลย
ใช่ค่ะแต่ว่าใครที่ไม่พร้อมก็ไม่เป็นไรนะคะซื้อสินค้าไปได้แล้วก็มาฝึกทอดได้ที่นี่ได้หมดเลย
บางทีมันเกร็งนะมันกดดันนะลูกค้าเยอะๆกลัวลูกค้ารอนาน
ใช่ ใช่ ขายดีก็กลัวขายไม่ดีก็เครียด
ขาย ไม่ดีก็เครียดขายดีก็กลัว กดดันใช่ไหมกดดัน
ใช่ค่ะตอนที่เขาจะมาเขาบอกว่าเขาจะขายได้เหรอเขาเครียดมากกับการกลัวขายไม่ได้
เนี่ย ดูการยืนทอดนี่เครียดเลยเกร็งเลยอ่ะ
ใช่
เกร็งเลย
แต่พอเจอลูกค้าหนักใจแล้วว่าทำยังไงจะขายให้ทัน
เพิ่มเตาเพิ่มหม้อ
ค่ะ
เพิ่มกระทะใหญ่ขึ้น
เพิ่มกระทะใหญ่นี่ใหญ่ขึ้นแล้วนะเมื่อก่อนเป็นหม้อนะ
เดี๋ยวจะเพิ่มเป็น2กระทะแล้วค่ะ
เพิ่มเป็น2กระทะนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะเอาไม่อยู่แล้ว
เอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าลูกค้ารอนานสงสารลูกค้า
เอาไม่อยู่แล้วนะ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้อย่าเพิ่งดราม่าเรื่องกระทะใบเดียวนะกำลังจะเพิ่มกำลังจะเพิ่มนะ
ใช่ กำลังจะเพิ่มกำลังจะเพิ่ม
เดี๋ยวจะเป็นสองกระทะแล้วค่ะ
กำลังจะเพิ่มเพราะอีกอย่างหนึ่งการที่จะเพิ่มกระทะมันต้องมีความชำนาญด้วย
ถูกต้อง
ถ้าเกิดว่าเพิ่มไปแล้วยังไม่คล่อง
เอาไม่ทันอีก
เอาไม่ทันไหมอีก
ไม่อีก
ขอรอความชำนาญอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวเพิ่มกระทะแล้วมันจะทันกันนะครับลูกค้าจะได้ไม่รอนาน
ใช่ค่ะ ส่วนคนที่แบบ ซื้อสินค้าไปแล้วอยากจะมาฝึกทอดให้มาที่นี่ได้เลยไม่ซื้อแฟรนไชส์ซื้อแฟรนไชส์มาได้หมดเลย
มันได้หมดเลย
มาเรียนการทอดบางคนบอกทอดมันง่ายแต่ว่าจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่ากว่าจะขึ้นได้แต่ละกระทะ
แต่ถ้ามาสักมาเย็นหน่อยนะเพราะว่าตรงนี้เขาจะเอาเชือกออกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็จะโล่งหน่อยนะแต่ถ้ามาช่วงสักเริ่มตั้งร้านเนี่ยมันจะฉุกละหุก
ใช่ ห้า สี่โมงสี่โมงจะฉุกละหก
มัน จะฉุกละหุก
สักเนี่ยกำลังตอนช่วงนี้ประมาณ5 โมงเย็น
แล้วอย่างหนึ่งนะมาฝึกที่นี่บอกให้เลยแดดร่มลมตกโอ้โหนะบรรยากาศแบบว่า
ใช่
ไม่เครียดในการฝึกแน่นอนนะแล้วตรงนี้ครูภาพก็จะอยู่ที่ประจำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยู่
ที่ประจำคือไม่
ประมาณแถวนี้ค่ะขยับไปขยับมา
ประมาณแถวนี้ คือไม่ใช่ตรงกลางเพราะฉะนั้นอ่ะริมเนี้ยโอเครถนานๆวิ่งทีหนึ่งมันก็จะมีพื้นที่ให้เรียกว่า
ไม่ใช่ตรงกลาง ให้ได้ยืนดูให้ได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ได้คุยกันนะก็สะดวกสบายในการฝึกนะครับ
ค่ะ ก็มาถ้ามาเจอพี่สาวก็ถามเขาได้เลยเพราะว่าเขาก็ฝึกทุกวัน
เราฝึกทุกวัน
จนกว่าจะแบบเนี่ยค่ะประมาณอีกสัก10 วันเราถึงจะขยายกระทะเพราะให้แกดู2กระทะแล้วก็จะได้รู้ว่า
อีกประมาณ10 วันนะมาเจอกันใหม่นะครับ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะคือเดี๋ยวนี้แกจะมาทุกวันนะเลิกงานปุ๊บวิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดใจใช่ไหม
ติดใจค่ะ อยากให้เก่งๆ
ติดใจ
แบบว่า ให้ทันลูกค้าค่ะ ลูกค้าเยอะ
ตอนนี้เครียดว่าไม่ทันลูกค้าเมื่อวานก็เครียดเพราะลูกค้าเต็มเลยเมื่อวานค่ะ
ให้ทันลูกค้า
จะทำยังไงให้ทันลูกค้า
แต่เรื่องรสชาติไม่ต้องห่วงเลยรสชาติ
เดียวกัน
นี่เป็นในนี่เขาเรียกว่าเป
เป็นสูตรอยู่แล้วใช่ค่ะใช่ค่ะ
็นชื่อเสียงไปแล้วเป็นชื่อเสียงไปแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่า
มีคนจะถามว่ารับที่ไหนอะไรยังไงเข้ามาถามในคอมเมนต์เนี่ย
ค่ะ
เรา ต้องบอกยังไงดีครับ
ก็สามารถที่จะแบบ add ไลน์ ID ไลน์เบอร์โทรครูภาพเลย
เบอร์โทรครับ
096 419 8422 โทรมาก็ได้หรือ
คือ
ID Line เบอร์นี้ก็ได้ค่ะ
ID ไลน์เบอร์นี้เดี๋ยวจะใส่ไว้ในคำอธิบายนะครับ ทุกคนนะครับคำอธิบายก็คือมันอยู่
ขอบคุณ
ที่ใต้คลิปอ่ะตรงนั้นเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไปให้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขไว้ในคลิปด้วยนะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องเบอร์โทรอยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวจะจัดไว้ให้เต็มๆเลย
อ่า ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วที่นี่ก็คือตลาดมีนบุรีนะครับ search Google มาได้เลยเขาเรียกว่าตลาดเก่าตลาดใหม่นะ
ตลาดใหม่
ตลาดใหม่มีนบุรี แต่มันก็ไม่ได้ใหม่แล้วนานแล้ว
เราอยู่แถวแถวหน้า
เนี่ย
ร้านทองจินดา
ร้านทองจินดาร้านทองใจดีอยู่ตรงเนี้ยนะ
แถวนี้เลย อยู่ตรงนี้
คือตรงนี้เลย คือโซนนี้เลยมาได้เลยตลาดยามเย็นนะครับ
ค่ะตลาด
ขายตั้งแต่ประมาณสัก4 โมงเย็นขึ้นไปอ่ะ
4โมงเย็นถึงประมาณ2 ทุ่ม
หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะถ้าสองกระทะเนี่ยอาจจะไม่ถึงนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไม่ถึงหรอกเพราะว่าน่าจะเร็วเพราะว่าเมื่อวานก็เห็นปัญหาแล้วแต่ว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกค่ะคือถ้าเกิดขยายกระทะแล้วเขายังไม่ชำนาญเขาจะเอาไม่ทัน
น่าจะเร็ว เอาไม่ทัน
เราก็เลยบอกอ่ะถ้าหนึ่งกระทะเขาเก่งแล้วเดี๋ยวสองกระทะก็แป๊บเดียว
อันนี้กระทะเดียวเนี่ย เมื่อกี้กระทะเดียวเท่าที่ดูใช่ไหม
ค่ะ
บางอันยังมีแทบจะไหม้อ่ะ
ใช่นี่เห็นไหมไม่ทัน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วแฟ
อร่อยไหม อร่อยเหรอ
นทำงานง่ายเนาะ
ใช่
พี่ผู้ชายเขาเล่นของง่ายอ่ะ เขายืนขายตรงนั้นอ่ะ
ใช่
เอาทิ้งความกดดันให้แฟน
ใช่ ทำหน้าที่กดดัน ทำหน้า
เร็ว
เร็ว
เร็วเร่งเลย เดี๋ยวกลับบ้านก่อนเถอะ
เดี๋ยวเจอแน่
เจอแน่
ค่ะก็น่ารักยืนรอ
นี่นะสวยงามนะทีนี้เราก็โยน ความเครียดไปให้แฟนพี่บ้าง
ได้แล้วค่ะได้แล้ว อะไรนะ อะไรกันเดี๋ยวรอก็ ขึ้นเลยค่ะ
เรื่องการดูสีนี่ความชำนาญเลยนะ
ประสบการณ์เอา
ประสบการณ์เอา
ถ้าเกิดสมมุติว่ามันนั่นน่ะมันจะพอข้างในไม่สุกมันจะกรอบแป๊บเดียว
นุ่มนุ่มนุ่มในกรอบนอกกรอบ
ได้ได้นะ
นุ่มนะ
นอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในครับ เป็นทุเรียนหมอนทอง
อ่า
อ่า ขายไก่ทอดขายอะไรมาหลายอย่างเออชำนาญกว่าเนี่ยจะให้ หน้าร้านมีผู้ชายคนแล้วก็คนสาว
ครับผม
เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดู
อือหือ